ตั้มจ๊ะเอ๋เอ๊ะ ใคร มีอะไรมาบัง
อะไรกันมาดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องสไตล์กันกันค่ะ
อ่านี่อ่ะ ง่าย กัน
วันนี้เราจะมาพามาดู
ทำอะไร
ก็คืออันนี้ชื่อว่า
ทำอะไรคะ
Pop It ค่ะ เราซื้อมาหนึ่งอัน
เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมคะ Pop It
นี่ค่ะ Pop It
นี่คนใครข้างๆ
อืมแล้วอีกคนใครอะคะเนี่ย พี่ใครคะ
วอเตอร์
Brother บ้านเธอ
วอเตอร์
บราบรา
brother อ๋อบราส brother พี่ชายใช่ไหมคะกันการชื่อพี่อะไรครับ
พี่ชาย ก่อนค่ะ
พี่อะไรครับ แนะนำตัว
ก่อน
เด็กชายแล้วครับ
What's gone
หันข้างซิวันนี้ตัดผมใหม่อืมทรงอะไรครับพี่
ครบ
หันข้าง อีกทีหนึ่งครับ โอ้โห เนียบมาก เป๊ะ
ทุกคนก่อนที่เราจะชิมนะ
อาค่ะ
เฮ้ย ก่อนที่เราจะดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะเล่น Pop It แล้วก็มารีวิวเสื้อนี้ เสื้อเขียว
ค่ะ
ตอนนี้พี่กอยเขาอยากจะกดมากเลยนะคะ
เสื้อ
อยากอยากเล่นเจ้าอยาก
แต่ว่า ชิมก่อนชิมก่อน
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
อยากเล่น
โทรศัพท์ของเจ้าของ
เจ้าของพี่เริ่มเสียงเปลี่ยน
อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
อุ๊ยลูกอะไรอะ
ไม่รู้อะ
ผลไม้ป่าค่ะ
เจ็บอ่ะ
อย่าค่ะอย่าค่ะลูกอย่าคล้ายๆกับลิ้นจี่อะแต่เป็นลูกเล็ก
โอ้ย
เป็นผลไม้ป่าที่มาจากทางจันทบุรี หวานเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน
ให้พี่กรณ์บ้างพี่กรณ์บ้าง
อ่ะจอนหยิบชูชูพวงขึ้นมาดิคะ ชูพวงขึ้นมา ถือถือพวงเนี้ยค่ะ ลูกลูกอันเนี้ย
แล้วก็ชิมด้วยพี่กรณ์
ชิมด้วยค่ะพี่กรณ์
เอา
ไม่เอาคร
น้องหวานอัยู่เนี่ย
บพูดเพราะๆลูก
เปรี้ยว
โอ้โหมามีไปซื้อมาตะกี้โลละเจ็ดสิบค่ะ แต่ว่าครึ่งกิโลเฮียก็ก็ให้มา
ผลไม้หลุด
อร่อยสิแต่หนูแค่ชิมแค่น้ำ
สามสิบ
ไม่ใช่ได้ชิมเนื้อ
เปรี้ยวมากอุ้ยเจ็บนะครับ
หนึ่งเกิดของคืน
อุ๊ย
ผมคู่พูดผิดอีกแล้ว
เอออ่ะ อันนี้เป็นพวงเลยค่ะ อันนี้เวลาที่เราจะกิน
หนูคิดว่ามันเป็นลิ้นจี่
เวลาเวลาที่เรากินน่ะ รสชาติก็ออกเปรี้ยวใช่ไหมคะ พี่กรณ์ชิมยังให้พี่กรณ์ชิมนิดนึงแตะแตะลิ้นนิดเดียว
มัน มัน หนูว่ามันเป็นลิ้นจี่อันเล็กแน่ๆ
ใช้ เวลาเขากินเขาจะใช้เอ่อมีเครื่องปรุงด้วยนะ บางคนก็เป็นน้ำปลาพริก บางคนก็จะมีข้าวคั่วเขามีวิธีทำอยู่ค่ะ เวอร์ค่ะน้องเวอร์เวอร์ค่ะ ทุกคนไม่เอาอย่างนะคะ น้องเธอ
น้ำลายไหลเพราะอร่อย
อ๋อน้ำลายไหลมากเลยค่
น้ำลายไหล
เปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
ะ เปรี้ยวจน โอ้โหโอ้พี่พี่ผิดแล้วมั้ง อุ้ยน้ำลายน้องอะทำดีๆ
พี่กรณ์ไปเล่นน้องแรงแล้ว
ค่ะลูกอะกระดาษทิชชู่ค่ะลูกอะดึงดึงกระดาษทิชชู่ค่ะขอโทษนะคะ
แต่กระดาษให้น้องก็
ทุกคน น้องได้ชิมผลไม้ป่าครั้งแรกจริงๆ
งั้นชิมสิ
เปรี้ยวมากเลย ลูกแบบเนี้ยค่ะ
หนูอยาก
แต่แม่ลืมชื่อจริง
ไอคอนไหน
มันลงไปแล้วอ่ะ
ขอโทษ ไม่เป็นไรค่ะอ้าวไหนบอกว่าจะมารีวิว
หนูเอาใหม่หนูอยากจะกินให้มันเอาแบบว่ากินเนื้อ
เม็ดเม็ดเขาจะเล็ก ไม่เล็กค่ะ เม็ดเขาจะใหญ่
เอานี่กว่าไหมครับ
เอาเอาอันนี้ละพี่เริ่มอยากเล่นละ
หนูหนู
เอาให้เต็มก่อนนะครับ อันนี้ชื่อเกมอะไรอะคะพี่ก่อน
อ่า
อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเกมแยกนะคะ เกมแข่งมากัน
โอเค วิธีเล่นล่ะคะ สอนเพื่อนๆก่อน
กด
ก็คือแบบกดป๊อปมันจะมีสองเสียงอะอันนี้เป็นแบบเสียงลื่นๆใช่ไหมอีกด้านหนึ่งนะ
อือฮึ
ไม่ได้เนี่ยไม่ได้มันไม่ลื่น
เสียงไม่รู้
แน่แน่นหนา
แล้วก็ไม่เข้าใจทำไมมันเป็นอย่างนั้น
แล้วเวลาเล่นน่ะ มีสองฝั่งใช่ไหม
ใช่เว้ย
มีกติกาไหมคะเกมนี้
มีกติกาอยู่ว่าเราจะกดหนึ่งสองหรือสามก็ได้ กดได้หมดเลย แต่ว่าห้ามเกินกว่านั้น ถ้าสมมุติว่าเราใจบุญเราก็จะกดหนึ่ง
หนึ่งสอง หรือสาม
ถ้าสมมุติเราใจเริ่มร้ายก็กดสอง
กดหมด
ถ้าสมมุติว่าใจเราชั่วร้ายก็กดสามนะคะแต่ แต่ว่าทุกคน
เราต้องวางแผนไหมอะเกมเนี้ย
ใช่ใช้ความคิดนะคะดี ลองซื้อมาเล่นดู แล้วก็คลายความเครียดแต่แม่บอกว่าอะไร
ไม่ไม่ได้เหลือห้าอันเป็นการต้องเลือกแค่หนึ่งด้วยอ่ะ
อืม
ไม่ได้เหลือห้าอันอ่ะสมมตินะนี่คือเหลือห้าอันมันก็ต้องเลือกแค่หนึ่งด้วยนี่แค่หนึ่งอ่ะ
อ้าวนั่นเป็นกลยุทธ์ของแต่ละคนค่ะพี่กรณ์ต้องคิดก่อน
ตืดตืดตืดตื ด
โอเคไหม
อุ้ยทับทิม
ไหนคะ มีลูกอะไรที่บ้านเราวันนี้
ใช่ทับทิม
ลูกทับทิม อ๋อ มีทับทิมที่ต้นด้วย
หนึ่งสองแป๊บหนึ่งเอาเม็ดออกก่อน
นะ
โอ้ยไม่อยากกินแบบ
อือหือ
โอ้ย มันโคตรลื่นทุกคนโอ๊ยตอนนี้ ระหว่างก่อนที่จะเกิดเหตุ ก่อนที่เราจะมารีวิวนะคะ
น้องคะ ค่ะ
กระต่ายของเราก็
ดื้อ
ไม่อยากเข้ากรงดื้อ
ดื้ออยู่ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวป๊าป๊าจัดการให้นะคะ
ว้าวว้าว
เป็นไงตรึงเอาเต้นค่ะเต้นพอโอ้ระวังติดคอนิดนึงนะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ ตอนเวลากินเด็ก ๆ เด็กเล็กห้ามนะคะ ห้ามห้ามกินเอ่อลูกนี้นะคะ เพราะว่าเด็กเล็กๆก็อมเข้าไปปึ๊ดกลืนลงคอกลืนลงคอไปก็จะเกิดอันตรายได้นะคะ
แอนมี
เดี๋ยว
ต้องให้ผู้ใหญ่ดูเลยไม่ได้เลย
น้ำลายมันไหลออกมาเองจริงๆนะ
แต่ รสชาติของเขาวิตามินซีต้องเข้มข้นแน่นอน
อืม
เพราะว่าเปรี้ยวมาก
เดี๋ยวค่อยกินใหม่
โอเคงั้น
ไม่เราเราต้องหุ่นยนต์
เดี๋ยวเราจะแยกแยกเป็น EP เออนะคะ
อ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็คือเสื้อของพี่ชายเหรอ
อ่ะโชว์ครับพี่ชาย ยืนขึ้น
เสื้อเคียวจูโร่ได้มาไม่กี่วันได้เลยนะ
อือหื อ
แต่อันเนี้ยน่าจะของของต่างประเทศ
หันหลังได้ไหมอ่ะพี่กรณ์หันหลังได้ไหมครับ พี่เท่ โอ้ยลายไฟเต็มตัวมาเลย หมุนครับ หมุนซ้ายหมุนขวาหันมา
พอเวลาหนูร้อนนะ ตอนตอนที่หนูแบบว่า ยังไม่เดือดเรื่องชานมะ
เจ็บ
หนูจะเป็นโทมิอากากิอยู่ เสร็จแล้วมันเริ่มเดือดขึ้นแล้วกลางๆ
ขอโทษนะตัว
ก็จะเป็นชิโนบุ
ตัวที่พี่กรณ์ใส่เรียกว่าอะไรคะ
เคียวจูโร่ครับ
เคียวจูโร่ครับเคียวจูโร่ครับอ่ะส่วนของเงินการหันมาค่ะ
ทันจิโร่ ทันจิโร่
รีวิวถัดไปท่านท่านชายดูดูชัดๆข้างหลังเขามีสกรีนเอาเอาเอาผมยกขึ้นได้ไหมคะ ผมยกขึ้น พี่กรณ์ยกผมน้องหน่อยอื้อหือช่วยกันทำมาหากินนะดูครับ
ตัวอะไร
ดูอะไรเนี่ยกีไม่ใช่กีโย
โคโจชิโนบุ
โจชิโนบุใช่ไหมคะ
ตอนมันก็เริ่มกลางๆไม่ใช่การโมโหของ
แล้วมันมีลักษณะคล้ายๆ
ชานม แต่ถ้าหนูเดือดจริงๆนะ
แขนคล้ายๆผีเสื้อเลย
จะเป็นแบบนี้เลย
คล้ายๆผีเสื้อเลยนะคะ แขนของเขาอะ
ใช่เขาเขาเขาปานแมลงปานบุปผาอะไรพวกนั้น เดี๋ยวเราจะแยกไปทำคลิปต่อไป
อ๋อ
ทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ หนูคิดกติกามาว่าถ้าใครแพ้ เอาทักสี่รอบอะเอาห้าห้าถ้าใครแพ้ได้กินลูกหนึ่ง
ห้า
และห้ามคายออกมาแม้แต่น้ำลายจะไหลก็ตาม ต้องกัดเนื้อ
จริงนะ
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเละออกมาเลยค่ะ
โอเค
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไล
จ้ะ ค่ะค่ะ
พี่กรณ์แล้วพี่กรณ์
ค์กดแชร์กด subscribe นะ
พี่กรณ์เป็นไรครับ
อ่าพี่กรณ์
เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ
ไม่เต็มใจ
พี่
บ๊ายบ
เลย
กรณ์พี่กรณ์บ๊ายบาย
าย